สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้กะจะพาทุกคนมาเบิ่งสวนมันเนาะ มื้อนี้มาฉีดปุ๋ยทางใบเนาะ อายุ 2 เดือน 10 มื้อ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งว่ามันเจริญเติบโตได้ส่ำใดเนาะ มันในอายุ 2 เดือน แต่ตอนนี้ฉีดเร่งต้นเร่งใบ ยังบ่ทันได้ฉีดระเบิดหัวเนาะ เพราะมันเป็นระยะ 2 เดือนนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งทุกคน ช่วงฉีดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะมันบ่มีมือจับกล้อง แล้วก็ถังพ่นยาค่อนข้างจะหนักเนาะ ปุ้นเลยเนาะทุกคน เห็นบ่เนาะ ขอบเขต ปุ้นแล้วเนาะ แนมเห็นลิบๆ พุ้นเลย เดี๋ยวจะให้เบิ่งสูงๆ บ่มีไม้เซลฟี่เนาะ บ่ได้ถือมา ท่วมหัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พอช่วงฉีดกะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็ฉีดตัวนี้เนาะ ตอนช่วงแรกๆ ปุ๋ยเกล็ดมรกตเนาะ 32-16 เนาะ ฉีดในระยะพืชช่วงแรก คือช่วงที่มันปลูกใหม่ หรือว่าช่วงเจริญเติบโต ฉีดข้าว ฉีดน้ำ ฉีดหยังได้เบิดเนาะ ช่วงแรกๆ เร่งต้นเร่งเขียวเนาะ เร่งการเจริญเติบโต หมดเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งเนาะ อันนี้คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยเนาะ ฉีดแต่ปุ๋ยทางใบอย่างเดียว หญ้ากำลังเริ่มขึ้นเนาะ ระยะกล้องก็จะแคบนิดนึงเนาะ นี่เนาะทุกคน ท่วมหัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้เนาะ หญ้ากำลังเริ่มขึ้นทุกคน นี่เลย เอ้ยนะ นี่ทุกคน